ต่อมานะครับ เราจะมาดูถึงการใช้ if ที่เปรียบเทียบไปหลายค่าพร้อมกันนะครับ ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยที่มีความซับซ้อน บางครั้งเราจะต้องมีการตรวจสอบค่าของตัวแปรหลายๆตัวพร้อมกัน และต้องการทำคำสั่งใดคำสั่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในชุดของคำสั่ง เมื่อผลของการเปรียบเทียบเป็นจริงทุกค่านั้น ตัวอย่างเช่น ใช้ if ตรวจสอบตัวแปร a กับ b พร้อมกันนะครับว่า a กับ b เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ทั้งคู่หรือไม่นะครับ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะครับ เช่น อ่า int a เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ int b เท่ากับ หก ผมจะเช็คพร้อมกันนะครับว่า if a เท่ากับเอ่อ a มากกว่า ศูนย์ นะครับ มากกว่า ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วก็ if นะครับ if a if b มากกว่า ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้ว ก็ print ออกมา print f yes นะครับ อ่า อันนี้ก็คือผมจะเช็คค่าสองค่าพร้อมกัน ก็คือว่าเช็คว่า if a เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ถ้าใช่ก็มาทำเช็คอันนี้ต่อก็คือ if b เท่ากับ ศูนย์ นะครับ มากกว่า ศูนย์ อ่า แล้วก็ print yes ออกมา ลองดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ yes นะครับ เพราะว่า a ยี่สิบ มากกว่า ศูนย์ แล้วก็เช็คต่อก็คือว่า หก มากกว่า ศูนย์ ในกรณีนี้ก็คือผมเช็คได้หลายค่าพร้อมกันนะครับ แต่เราแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้โค้ดเรามีความยาวขึ้นไปอีก มันจะยุ่งยากในในภายหลัง เราสามารถเขียนคำสั่งสั้นๆได้นะครับ เขียนคำสั่งสั้นๆได้โดยเอามารวมกัน ผมใส่คอมเมนต์ไว้ก่อน เอามารวมกัน ผมใช้ใช้คำสั่งว่า if a มากกว่า ศูนย์ นะครับ อ่า ปกติผมพิมพ์แค่นี้ใช่ไหม เสร็จแล้วผมก็เช็คในคราวเดียวกันเลยว่า ผมใช้เครื่องหมาย and นะครับ อันนี้คือ เอออันนี้คือเครื่องหมาย or or นะครับ หรือ หรือ a หรือ b มากกว่า ศูนย์ อ่า ผมก็ใส่เป็น สอง ชุดคำสั่ง เช็คพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าผมใช้หรือคือว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมากกว่า ศูนย์ มันก็จะเป็นจริงใช่ไหม ถ้าผมต้องการจะเช็ค สอง ตัวพร้อมกันก็คือใช้เครื่องหมาย and and นะครับ คือว่าถ้าอันนี้เป็นจริงและจริงนะครับ ก็คือจริงและจริงก็ต้องเป็นจริง เพราะฉะนั้นคำสั่งจริงและจริงก็เลยต้องทำคำสั่งใน if ตัวนี้ print f yes นะครับ ในนี้ก็จะเช็คว่า a มากกว่า ศูนย์ ไหม ก็คือ ยี่สิบ จริงนะครับ ถ้าใช่ก็มาทำนี้ต่อนะครับว่า b มากกว่า ศูนย์ไหม นะครับ ถ้าจริงอีกก็จะเอา สอง ตัวเนี่ยมารวมกันก็คือจริงและจริงก็คือเป็นจริง ก็เลยก็จะทำคำสั่งใน ใน body ใน if ตัวนี้กด เอฟ เก้า ออกไปทีนึง อ่า ก็จะตอบว่า yes นะครับ ผมลองเปลี่ยนค่าเป็นว่า a a มีค่าเป็นศูนย์นะครับ a เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นศูนย์มากกว่าศูนย์ไหม ไม่จริงนะครับ ไม่จริง เสร็จแล้วพอมันรู้ได้ พอมันรู้ว่าไม่จริงเนี่ย มันก็จะออกมาเลยนะครับ เพราะว่า and ไม่จริง ไม่จริงและอะไร ไม่จริงและจริงก็ได้ไม่จริง ใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่จริง เอาไป and กับอะไรก็ได้ไม่จริง เพราะฉะนั้น ถ้าอันนี้ผิดนะครับ มันก็จะออกจากการ มันก็จะไม่เช็คตัวนี้ให้เสียเวลานะครับ เพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่าเงื่อนไขมันเป็นอะไรคำตอบของเงื่อนไขคือไม่จริง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำใน if ตัวนี้นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสร็จแล้วถ้าผมพิมพ์บอกว่า a มีค่าเท่ากับ สิบ แล้วก็ b มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ล่ะ มันจะทำงานตามนี้ครับ ก็คือเช็ค a ก่อน a เท่ากับ สิบ สิบ มากกว่า ศูนย์ จริงไหม สิบ มากกว่า ศูนย์ จริงนะครับ ต่อมาก็จะเช็คอันนี้ต่อว่า b มากกว่า ศูนย์ จริงไหม อ่ะ มันเจอไม่จริงแล้ว เพราะฉะนั้นจริงและไม่จริงก็คือไม่จริง มันก็เลยออกจากเงื่อนไขนี้นะครับ มันก็เลยไม่ มันเลยไม่ปริ้นอะไรออกมา อันนี้คือการ and and คือการเช็คค่า ทั้งเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นจริงเท่านั้น ถึงจะทำในเงื่อนไขนี้ เสร็จแล้วผมลองเปลี่ยนเป็น or ดูนะครับ or นะครับ or เนี่ยก็คือหรือจริงหรือเท็จก็ได้จริงนะครับ มันจะเช็ค มันจะพยายามหาแค่มีจริงหรือเปล่าตัวใดตัวหนึ่ง ถ้ามีจริงตัวใดตัวหนึ่งก็คือ ก็คือเงื่อนไขเป็นจริง ตัวอย่างเช่น a เท่ากับ สิบ นะครับ แล้วก็ b เท่ากับ ศูนย์ ตัวนี้เช็คว่า สิบ มากกว่า ศูนย์ จริงไหม จริงนะครับ มันก็จะ มันก็จะไม่เช็ค b ให้เสียเวลานะครับ มันก็จะออกมาทำที่ตัวนี้เลย เอฟ เก้า นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะพิมพ์ yes ออกมา อ่า แต่ว่าถ้าผมบอกว่า a a เท่ากับ ศูนย์ นะครับ a เท่ากับ ศูนย์ มั่ง แล้วก็ b เท่ากับ สิบ มั่ง ตัวนี้ก็เช็คก่อนว่า if ศูนย์ มากกว่า ศูนย์ จริงไหม ไม่จริงนะครับ ไม่จริง มันก็ทำตัวนี้ต่อ เพราะว่ามันพยายามจะหาคำว่าจริงนะครับ สิบ มากกว่า ศูนย์ จริงไหม จริง โอเค ไม่จริงและจริงก็ได้จริง ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็คือออกจากเงื่อนไขเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะพิมพ์ yes ออกมา อ่า ตัวนี้นะครับ ผมต้อง ถ้าผมจะทำให้มันไม่ ไม่ ไม่พิมพ์อะไรออกมา ผมต้องใส่เงื่อนไขตัวนี้เป็นเท็จทั้งสองตัวก็คือ ก็คือ ศูนย์ มากกว่า ศูนย์ จริงไหม ไม่จริงนะครับ แล้วก็หรือ ศูนย์ มากกว่า ศูนย์ จริงไหม ไม่จริง ไม่จริง หรือไม่จริงก็คือไม่จริง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำอะไรออกมาเลย อ่า ไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับ โอเค ในตัวนี้ เราได้รู้ถึงการนะครับ การเช็ค หลายๆเงื่อนไขพร้อมกัน ผมประกาศตัวแปร c ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง int c เท่ากับ สิบ อ่า แล้วผมก็สามารถเพิ่มไปอีก ผมเพิ่มกี่เงื่อนไขก็ได้ หรือนะครับ หรือ b หรือ c มากกว่า ศูนย์ ผมเช็คได้หลายเงื่อนไขก็ได้นะครับ มันก็จะทำ แต่ผมก็ต้องใส่วงเล็บให้มัน อ่า หรือ c มากกว่าศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือไม่จริงนะครับ อันนี้ก็ศูนย์มากกว่าศูนย์ก็ไม่จริง เออสิบมากกว่าศูนย์จริงไหมครับ จริง มันได้จริงแล้ว หรือเนี่ย หรือเนี่ย มันจะพยายามหาคำว่าจริง ถ้ามีจริงก็คือมันก็จะทำในในบรรทัดนี้ที่อยู่ใน body ของ if นะครับ เอฟ เก้า นะครับ ก็จะโชว์ yes ออกมา ซึ่งมันจะตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับ and นะครับ ตอนนี้เรารู้หรือแล้ว เสร็จแล้วก็ and ซึ่ง and เนี่ย มันจะพยายามหาคำว่าเท็จนะครับ and ถ้ามันเจอตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จมันก็จะออกมันก็จะออกเลยครับ เพราะว่ามันมันได้ผลลัพธ์แล้ว and ตัวนี้นะครับศูนย์มากกว่าศูนย์เป็นจริงไหมเป็นจริง เพราะฉะนั้นมันก็จะมาทำที่ตรงนี้เลย มันจะไม่ไปทำตัวนี้ให้เสียเวลา เพราะว่ามันได้รู้แล้วว่ามันเป็นเท็จนะครับ เอฟ เก้า นะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะมันไม่เข้าเงื่อนไข อ่า ในบทนี้เราก็รู้ถึงการเช็ค if หลายๆตัวพร้อมกัน โดยใช้เครื่องหมาย and เออโดยใช้เครื่องหมาย or นะครับ ก็คือหรือ แล้วก็เครื่องหมาย and ตัวนี้นะครับสองเครื่องหมายนี้จำไว้จะได้ใช้ใช้บ่อยนะครับในภายหลัง